และสำหรับ Player of the Week สัปดาห์นี้นะครับผม มาดูกันเลยว่าเราจะเอาตัวไหนที่แน่ๆ มี Rodrygo ครับผม Rodrygo แล้วก็แม็กทอมนะ แม็กทอม อยากได้ตัวนี้ ผมเห็นว่าเขาไปนาโปลีแล้วฟอร์มดีมากเลยนะ ไคเวิร์ดนะ ลูกชายตำนานนะ อีกตัวหนึ่งสามตัวนี้แหละ คิดว่าไปแบบรวดเร็ว <coughs> ใบแรกฟรีครับผม ใบแรกฟรี ผู้บางๆอ่ะ ผู้ไม่ผู้ก็ได้หมดแหละใครวะเนี่ย อ่ะฮะ ช่างมันนะผม <laughs> เอาเลยเอาอีกเอาเล่นเล่นกูอีกแล้วสีดาวเนี่ยตัวแรกเลย ใบที่สอง เราจะสมปรารถนา สักครั้งไหมอะ เสื้อแบบนี้ แม็กทอมครับ โอเค ถือว่าโอเค <laughs> โอเค แม็กทอม ถือว่าเราได้ใช้งานนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวนักเตะอยู่นะ สักวันหนึ่ง <laughs> ทำไมขี้เกียจ โอเค ได้ลุ้นตลอดอะไม่รู้จะลุ้นยังไง เสื้อแดงว่ะนุนเยสเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ครับผม ตอนนั้นแหละ <laughs> มาตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายของเรา100ทองจะออกที่ใครเท่านั้นแหละ จะออกที่ไคเวิร์ดหรือว่า Rodrygo นะ จริงๆเราอยากได้ Rodrygo อ่ะ เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยในชอบสุดในมาดริดละ นะเพราะงั้น อยากได้ขอร้อง เสียดายอยู่ผมไม่ได้เปิดเอาตัว Showtime ที่เข้ามาล่าสุด เสื้อขาวอุ้ยเสื้อเหลือง โอ้โหมึงขายอยู่เนี่ย <laughs> เอ้ย โอเคก็ตามสภาพนะโหดูดิอูแถวล่างมาหมดเลย แถวล่างดำมากเลยอ่ะ